有的，但是
เป็นรุ่นใหม่นะครับ สมัยมาเมื่อหลายปีก่อนนั่งแม็กเลฟนะครับเขาบอกตอนนั้นรุ่นนั้นโบราณแล้ว ไม่มีใครเขานั่งกันแล้ว ไม่ใช้แล้ว
主动去追。
นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น
如果你
ตัวใหม่เร็วกว่าเดิม เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเร็วเท่าไหร่
对这个方面也是
นะครับน่าจะเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกณเวลานี้นะ
知道学校
หกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จริงๆคงไม่ได้ขับถึงนะ เพราะตอนที่นั่งแม็กเลฟนั้น ความเร็ว สี่ร้อย แต่ว่า ก็ขับจริงๆก็ สามร้อย ไม่ได้เต็มเต็ม speed นะการเดินทางนี้ก็จะ
อามานั่งข้างหน้าได้นะข้างหน้ายังไม่มีคน
โอเค แล้วตอนนี้ก็ สี่ สี่ชั่วโมง My brother ขี้เมา brother ดังดัง How about last night?
我说了，
I
<laughs>
everybody.
女士们、先生们，为进一步提升旅推出了铁路畅行扫码服务。
เอ่ อไปใส่เป็นอะไรนะ ล่าม นะครับ ที่น่ารักมาก
免扫描座椅右方扶手上的二维码，
นะพูดผิดๆถูกๆเพราะโดนขู่เยอะ
可以查询列车运行信息、畅享餐饮选购、股票升息等便捷服务。欢迎您使用，
ต้อง ต้องระวัง
期待您的宝贵意见。
<laughs> yeah คณะเรา เรากำลังจะเดินทาง นี่เป็นบรรยากาศ ข้างใน
我是第一次坐来一直坐，因为我一直都买不起。我朋友他上次去韩国，然后那个票都卖完了，只有一个，然后他就去坐，他坐的话，硬卧，呃，硬硬座硬座，然后就是换乘也是六个小时。然后他回来之后，他就说我再也不去韩国，又人回他说我学校他说如果早知道就这样的话，他他就
อ่า บรรยากาศทิวทัศน์ นะครับ
对对
ตอนนี้ยังอยู่ ไม่ไม่เร็วเท่าไหร่ตอนนี้
也有
ตกลงมันความเร็วเท่าไหร่วะตอนนี้
对
有点
对，我我们现在都不做了。
นี่คือบรรยากาศบนรถไฟ
不是不是，就很多人坐的里面，有的人也是买不起那个座位。因为我看就是预就是预好国庆节也好，然后买的话买
啊，这是春运过去了。完之后国庆节呢还没有到，还没有开卖。但五一的话应该会发对中国来说是个长假。
没有，日本语发国庆节，其他大学我不
ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังไม่เร็วมากนะเพราะว่า
那是
เดี๋ยวพอ
因为外国学生多。
สารยันก็จะ กด speed นะครับ เคยนั่งตอนอยู่เซี่ยงไฮ้นั้น อันนั้นก็จะมีความเร็วโชว์ให้ นะครับ ก็น่าจะไกลมากเหมือนกันเพราะว่า
有
มันใช้เวลาเดินทางนานนะครับ
别人我买这方面。
没事，
โอ้บรรยากาศด้านนอก
我我们真的
ให้ดูทิวทัศน์ข้างทางก่อนแล้วกันนะครับ
基本上在在这个
好，我们没有
หมอกลงอากาศที่นี่ยังหนาวอยู่ตอนนี้
室内我们只有室内的，
啊，嗯，
而且室内的并不是
อุณหภูมิภายนอกหก สิบหกองศาครับ
就是自己学校的学生，你把语言导语
นะครับ
对，你们学校呢是原来中国政府是中
对，
之后呢这两年才开始对外。
อันนี้เป็นหมอกนะครับไม่ใช่พี
他建国定这个
เอ็ม สองจุดห้า
他一直申请的说给这个机会，
อ่า
但没有这个事情，
อันนี้พาพวกเราเที่ยว
会不会有机会给我？
有机会，因为他现在的就业价越来越越高了。
那我
สวัสดีคุณสมเกียรตินะครับ
那你那你等着
คุณมาลินีนะครับ
是，
因为我们就是中国人可以说我们新来说就是
嗯
中国人来
啊
我们除了
นี่ค่าตั๋วที่เรานั่งนะครับก็เป็นเรานั่งอยู่ชั้น First Class นะครับ
嗯，
ตอนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
那个中国有很多综合类的大学，
เห็น
传媒大学也很
ทางล่ามบอกว่า
嗯，对，
ประมาณห้าพันบาท
像那个嘛，像那个是武汉大学、复旦大学，还有像北京大学的，这种我都有。
好，粉肉鸡蛋，早餐有需要的吗？有需要早餐的旅客吗？
พันหยวนนะครับ
早餐，
这个，这不是这个会发零食什么的。
啊，会发会发，早餐
对了，一会儿会给你
ให้ดูก็เป็น
还有加拿大的大学，
呃，对，现在学生，像那个厦门大学，
我一直想去，差点想去，他们好像也不太
因为
เราอยู่ในเมืองอยู่ตอนนี้นะครับ
原来中国是没有专门的
ปักกิ่งมีวงแหวนสิบวงนะครับ
除了上提高大学
เรากำลังนั่งออกนอกเมืองอยู่
这些偏综合类的或者文科的大学都是系统性。
反而传媒大学呢，其实这两年只是说中国传媒大学改名字了，才好一些。原来叫什么叫叫北北广，对，
ตอน
原来北广的时候，我们没好没有人愿意去。
มืด ตื้อ มีแต่หมอกนะครับ
因为我听说他说
你好，请问你是哪个座位？
最后一
你是哪个座位呀？
所，人最多。
对对对对对，
九八五的最后一所是
呃，
对，再见。
两
啊，对，这这个位置，
นี่เนี่ย
这两个是吧？
I just take picture.
好，
<laughs>
是一个就是
Thank you.
你需要喝什么？
九八五一是三十多。
可乐果汁苏打水，呃，不，可乐果汁矿泉水。
อ๋อเอาโค้ก
可乐
Thank you. <laughs> อ๋อมีเสิร์ฟอาหารบน
你你要什么？
มีของว่างนะครับ
我知道。
เป็นอะไรก็ไม่รู้
对，
เป็น
你要喝什么？
我也
你也喝这个是吧？
ได้มาครับโฆษณาเขาหน่อยครับ
再拿一个手机。
<laughs> อะไรวะ โค้กครับโค้ก
哎，我们是到这多人还多一些的。谢谢你啊。嗯，小吃对，这这也可以拿一个。
โอเค เดี๋ยวพักก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีนะครับ วันนี้ขออนุญาตสนทนาธรรมกับพรรคพวก
都上开了，这所有的
ในไทยไม่รู้เป็นไงบ้างไม่รู้นะครับ ขาดการติดต่อ
的并不是。